สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่วงรายการผู้บ่าวไทญ้อเล่าเรื่องครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาของประเพณีประเพณีหนึ่งของชาวอีสาน นั่นก็คือประเพณีบุญข้าวประดับดิน ที่ชาวอีสานได้สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จนมาถึงปัจจุบัน เราไปฟังประวัติบุญข้าวประดับดินกันเลยครับ แต่ก่อนไปฟัง ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ ไปฟังกันเลยครับ ใครที่ไปภาคอีสานช่วงนี้ อาจจะได้พบกับงานบุญข้าวประดับดิน ซึ่งเป็นประเพณีโบราณที่อยู่คู่กับความเชื่อของชาวไทยมานานแสนนาน โดยจะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนเก้าของทุกปี โดยในปี สองห้าหกหก ตรงกับวันที่ สิบสี่ กันยายน พศสองห้าหกหก คือวันลงคลิปนี่แหละครับ ส่วนประเพณีนี้คืออะไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร และมีพิธีกรรมอย่างไร เรามีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับงานบุญข้าวประดับดินมาฝากกันครับ บุญข้าวประดับดิน เป็นประเพณีหนึ่งในฮีตสิบสอง คองสิบสี่ เป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่เปรต ชาวบ้านบางถิ่นเรียกเพจ หรือญาติพี่น้องที่ตายไปแล้ว คล้ายประเพณีของชาวไทย เชื้อสายจีน ที่นิยมไหว้ในวันสารทจีน ด้วยการเอาของเซ่นไหว้ ข้าวประดับดิน ซึ่งจะประกอบด้วยข้าว อาหารคาวหวาน พร้อมหมากพลู และบุหรี่ที่ห่อด้วยใบตอง โดยนิยมห่อหรือใส่กระทงวางไว้ตามพื้น หรือใต้ต้นไม้ หรือแขวนไว้ตามต้นไม้ บริเวณวัด หรือตามกำแพงวัดก็ได้ บุญข้าวประดับดิน เป็นพิธีที่เกิดขึ้นในแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า ชาวบ้านจะเตรียมอาหารคาวหวาน ได้แก่ เนื้อปลา เผือกมัน ข้าวต้ม ขนมน้ำอ้อย น้ำตาลผลไม้เป็นต้น และหมากพลู ยาสูบ ไว้ให้พร้อม เพื่อจัดเลี้ยงกันในครอบครัว และทำบุญถวายพระภิกษุ สามเณร รวมถึงกันเป็นบางส่วน เพื่อทำอุทิศให้แก่ญาติที่ตายไปแล้ว โดยนำข้าวปลาอาหารคาวหวาน หมากพลูบุหรี่ อย่างละเล็กละน้อย ห่อด้วยใบตองเป็นสองห่อ กัดติดกันเตรียมไว้ตั้งแต่หัวค่ำ หรือบางบ้านจะใส่ใบตองที่เย็บเป็นกระทงก็ได้ พอเช้าวันรุ่งขึ้น คือวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า ประมาณตีสี่ถึงหกโมงเช้า ชาวบ้านจะนำอาหารที่ห่อหรือใส่กระทงไว้ไปถวายหรือแขวนในบริเวณวัด บริเวณโบสถ์ ต้นโพธิ์ ศาลา ตามกิ่งไม้หรือต้นไม้ใหญ่ๆ หรือเรียกว่าการยายห่อข้าวน้อย พร้อมกับจุดเทียนและบอกกล่าวแก่เปรตหรือญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว ให้มารับเอาอาหารและผลบุญครั้งนี้ ซึ่งจะพากันทำเงียบๆ ไม่มีฆ้องกลองแห่แต่อย่างใด หลังจากยายห่อข้าวน้อยเสร็จแล้ว จะกลับบ้านเตรียมหุงหาอาหารตอนรุ่งเช้า ของวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า เพื่อนำไปทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระ จากนั้นพระสงฆ์จะแสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับอานิสงส์ของบุญข้าวประดับดิน และให้พร พร้อมกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติผู้ล่วงลับ สำหรับสถานที่จัดงานงานบุญข้าวประดับดิน ส่วนใหญ่จะนิยมจัดขึ้นในบริเวณลานเจดีย์หรือโบสถ์ของแต่ละพื้นที่ ขึ้นอยู่กับว่าชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านจะตกลงจัดกันขึ้นที่ไหนในปีนั้นๆ โดยปกติในปีที่ผ่านมาจะมีการจัดงานบุญข้าวประดับดินในหลายจังหวัดและหลายพื้นที่ของภาคอีสาน ประเพณีบุญข้าวประดับดิน เกิดจากความเชื่อตามนิทานธรรมบท ว่าด้วยเมื่อครั้งสมัยพุทธกาล มีญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ได้ยักยอกเงินวัด รวมถึงของสงฆ์ต่างๆ ไปเป็นของตน ทำให้ตายไปแล้วจึงเกิดเป็นเปรต เมื่อพระเจ้าพิมพิสารไปถวายทานแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์แล้วมิได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ถึงเวลากลางคืน พวกเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสาร จึงพากันมาส่งเสียงร้องโหยหวนรบกวนเพื่อขอส่วนบุญ พอเช้าวันรุ่งขึ้น พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงแจ้งเหตุให้ทราบ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบจึงได้ทำบุญถวายทานอีก และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้อง จึงทำให้เกิดเป็นประเพณี บุญข้าวประดับดินสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สำหรับวันนี้ครับ ประวัติความเป็นมาของบุญข้าวประดับดิน ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ครับ บุญข้าวประดับดิน นับเป็นประเพณีดีๆที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ และน่าอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป เพราะเป็นประเพณีที่มีเสน่ห์ เรียบง่ายตามวิถีของชาวไทยอีสาน และส่งเสริมให้เกิดการรวมตัวของสมาชิกในหมู่บ้าน เพื่อมาทำบุญทำทานร่วมกัน สำหรับวันนี้ รายการผู้บ่าวไทญ้อเล่าเรื่อง ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการไหน ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลง กรุณาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอกราบและสวัสดีครับ
เคยได้ยินคนเขาเล่ามาวิญญาณบิดามารดา หาบตะกร้ามาคอย ท่านสิมา เอาหัวเขาน้อยไปใส่นอลูกคอยเห็นแต่ลูกผู้อื่นเขา ให้หมู่เจ้าสมหวังดัง